สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวทิพย์วิมล สมาธิ มาจากคณะรัฐศาสตร์เอกการปกครอง วันนี้หนูจะมาพูดในหัวข้อเรื่อง มุมมองการเมืองท้องถิ่นตุรกีและไทย แต่วันนี้นะคะเราก็ไม่ได้มาคนเดียว เรายังมีเพื่อนมาร่วมเปรียบเทียบในมุมมองการเมืองท้องถิ่นของประเทศไทยอีกด้วย
สวัสดีครับทุกคนกับผมนายปัญญากรหนูนวลมาจากคณะรัฐศาสตร์เอกการปกครองท้องถิ่น วันนี้ผมจะมาเป็นตัวแทนในการพูดคุยเกี่ยวกับมุมมองการเมืองท้องถิ่นของไทยที่แตกต่างจากตุรกี
การเมืองท้องถิ่นเป็นกระจกสะท้อนของจิตวิญญาณประชาธิปไตยและแนวทางการปกครองในระดับพื้นที่ วันนี้เราจะขอพาท่านมาร่วมเปรียบเทียบระบบการเมืองท้องถิ่นในสองประเทศ ที่มีทั้งประวัติและเอกลักษณ์ที่แตกต่างกัน อย่างประเทศตุรกีกับไทย จากมุมมองของเราในฐานะนักศึกษาที่ติดตามความเปลี่ยนแปลงในระบบประชาธิปไตยสมัยใหม่ การเมืองท้องถิ่นในตุรกีนะคะ ตุรกีเป็นประเทศที่มีประวัติทางการเมืองอันยาวนาน มีการเปลี่ยนผ่านจากระบบออตโตมันมาสู่สาธารณรัฐ ทำให้ระบบการเมืองท้องถิ่นจะมีความสลับซับซ้อนและมีการผสมผสานระหว่างแนวคิดประชานิยมและการรวมศูนย์อำนาจ ภายใต้การนำของพรรค AKP ในช่วงหลังนะคะ ตุรกีก็ได้แสดงให้เห็นถึงความพยายามในการปรับปรุงการบริหารจัดการท้องถิ่น โดยเฉพาะในเขตเมืองใหญ่อย่างอิสตันบูลและอังการา แต่ในพื้นที่ชนบทและพื้นที่ที่เศรษฐกิจยังอ่อนแออยู่ ก็ยังคงเป็นเรื่องที่ท้าทายมาก ในเรื่องการมีส่วนร่วมและการเข้าถึงทรัพยากร ในประเทศตุรกีนะคะ ด้านโครงสร้างและนโยบาย ระบบการเมืองท้องถิ่นของตุรกีจะถูกกำหนดโดยนโยบายจากรัฐบาลส่วนกลาง แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีการแข่งขันในระดับเทศบาลอย่างเข้มข้นค่ะ ด้านการมีส่วนร่วมของประชาชนในตุรกีนะคะ ในเขตเมืองใหญ่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะมีแนวโน้มที่จะเลือกฝ่าย โดยส่วนใหญ่จะเป็นการเลือกฝ่ายค้าน เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความไม่พอใจต่อแนวทางการบริหาร แต่ในเขตพื้นที่ชนบท การเลือกตั้งมักจะสะท้อนถึงความเชื่อและค่านิยมดั้งเดิม ที่ให้ความสำคัญกับอัตลักษณ์ทางศาสนาและชาตินิยมค่ะ กรณีศึกษานะคะ ผลการเลือกตั้งท้องถิ่นในเขตที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ผ่านมานะคะ ก็แสดงให้เห็นชัดแล้วว่าแม้ว่ารัฐบาลกลางจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ในบางมิติ แต่การตอบสนองอย่างรวดเร็วและการให้ความช่วยเหลือ ก็สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับกลุ่มประชาชนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงอีกด้วยค่ะ
แต่หากมองในมุมมองของประเทศไทยนั้น ระบบการเมืองท้องถิ่นมีรากฐานมาจากประวัติศาสตร์การปกครองแบบรวมศูนย์ ซึ่งในช่วงหลังได้รับการผลักดันให้มีการกระจายอำนาจมากขึ้นผ่านแนวทางของระบบประชาธิปไตยท้องถิ่น ถึงแม้ว่าจะมีความพยายามในการปรับปรุงระบบเทศบาลและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แต่ปัญหาเรื่องการจัดสรรงบประมาณ ความโปร่งใส และการมีส่วนร่วมของประชาชน ยังคงเป็นประเด็นที่ท้าทายอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกันครับ ในประเทศไทยนะครับ ในด้านโครงสร้างบริหารท้องถิ่น ระบบการปกครองแบบกระจายอำนาจ ที่มีการตั้งเทศบาล องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น และสภาท้องถิ่น ซึ่งแม้ว่าจะให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของประชาชน แต่กระบวนการและการตัดสินใจมักเผชิญกับอุปสรรคจากความไม่เท่าเทียมกันในด้านการเข้าถึงทรัพยากร ด้านการมีส่วนร่วมและความโปร่งใส ประเทศไทยได้มีการส่งเสริมแนวคิดประชาชนมีเสียง ผ่านโครงการและนโยบายต่างๆ แต่กระบวนการทางการเมืองในระดับท้องถิ่นยังคงต้องการการพัฒนามากขึ้น ทั้งในด้านความรับผิดชอบและการตรวจสอบภายใน กรณีศึกษานะครับ ในบางจังหวัดที่มีการปฏิรูปการปกครองท้องถิ่นเราจะเห็นแนวโน้มของการเพิ่มขึ้นของการมีส่วนร่วมของประชาชน แต่ยังคงต้องการการพัฒนาแนวทางเชิงนวัตกรรมในการจัดการกับความเหลื่อมล้ำทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคม
เมื่อเปรียบเทียบทั้งสองประเทศแล้วนะคะ เราสามารถแบ่งประเด็นหลักๆได้ดังนี้ ด้านโครงสร้างและรูปแบบการบริหารนะคะ ในประเทศตุรกีระบบการเมืองท้องถิ่นมีแนวโน้มจะเป็นแบบรวมศูนย์ แต่การแข่งขันในระดับเทศบาลในเมืองใหญ่จะแสดงให้เห็นว่ามีความขัดแย้งระหว่างแนวคิดรวมศูนย์กับความต้องการทางท้องถิ่น
ในด้านโครงสร้างและรูปแบบการบริหารในประเทศไทยนะครับ มีแนวโน้มในการกระจายอำนาจที่เห็นได้ชัด แต่กระบวนการบริหารในระดับท้องถิ่น ยังคงต้องเผชิญกับความท้าทายเรื่องความโปร่งใส และการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ
ด้านการมีส่วนร่วมของประชาชนในตุรกีนะคะ ความแตกต่างในระดับพื้นที่จะชี้ให้เห็นว่าประชาชนในเมืองใหญ่ที่มีความเข้มข้นทางเศรษฐกิจมักจะเลือกฝ่ายค้านมากกว่า ในขณะที่พื้นที่ชนบทประชาชนยังให้ความสำคัญกับความมั่นคงและการช่วยเหลือจากรัฐบาลกลาง
ด้านการมีส่วนร่วมของประชาชนในประเทศไทยนะครับ แม้จะมีการพยายามกระจายอำนาจให้ประชาชนมีส่วนร่วม แต่การเข้าถึงข้อมูลและความรู้เกี่ยวกับสิทธิพลเมืองยังคงเป็นอุปสรรคอยู่
ผลกระทบจากวิกฤตและเหตุการณ์ภายนอกในตุรกีนะคะ จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวและวิกฤตทางเศรษฐกิจ ส่งผลให้เกิดการรีเซ็ตทัศนคติประชาชนในบางพื้นที่ โดยที่รัฐบาลสามารถสร้างภาพลักษณ์ที่ตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว
ผลกระทบจากวิกฤตและเหตุการณ์ภายนอก ในประเทศไทยนะครับ ภาวะวิกฤตเศรษฐกิจและการเปลี่ยนแปลงทางสังคมในระดับท้องถิ่นเป็นแรงผลักดันให้เกิดการปฏิรูป แต่การเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างยังคงต้องใช้เวลาและความพยายามในการกำหนดนโยบาย
แนวทางการพัฒนาในอนาคตนะคะ ทั้งสองประเทศจำเป็นต้องมุ่งเน้นการส่งเสริมความโปร่งใสและการตรวจสอบภายในภาคท้องถิ่น พร้อมทั้งให้ความรู้และสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ การส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างแท้จริง ผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ และการเข้าถึงข้อมูลที่โปร่งใส จะเป็นกุญแจสำคัญในการพัฒนาระบบประชาธิปไตยท้องถิ่นอย่างยั่งยืน
แนวทางและข้อเสนอแนะจากมุมของพวกเรานะครับ จากการวิเคราะห์การเปรียบเทียบในครั้งนี้ พวกเราขอสรุปข้อเสนอแนะหลัก เพื่อยกระดับการเมืองท้องถิ่น ทั้งในตุรกีและไทย 1. เพื่อเพิ่มการมีส่วนร่วมของประชาชน โดยส่งเสริมให้ประชาชนในทุกภูมิภาค มีบทบาทในด้านการตัดสินใจ ผ่านการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และแพลตฟอร์มออนไลน์ที่โปร่งใส 2. ปรับปรุงโครงสร้างการบริหารท้องถิ่น โดยลดการควบคุมจากรัฐบาลกลางในด้านงบประมาณและอำนาจการตัดสินใจ โดยให้สถาบันท้องถิ่นมีความยืดหยุ่นและตอบสนองต่อความต้องการเฉพาะพื้นที่ 3. เสริมสร้างความโปร่งใสและการตรวจสอบ จัดให้มีระบบการตรวจสอบภายในที่เข้มแข็ง รวมถึงการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในการติดตามผลดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น 4. การแลกเปลี่ยนบทเรียนระหว่างประเทศ โดยประเทศตุรกีและไทยสามารถแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทั้งในด้านการจัดการภาวะวิกฤตและการพัฒนาการเมืองท้องถิ่น เพื่อหาทางเลือกใหม่ที่ตอบโจทย์ตามความต้องการของประชาชนในยุคข้อมูลข่าวสาร
ทางกลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หวังว่าข้อมูลในครั้งนี้จะมีประโยชน์แก่ท่าน แล้วกลับมาเจอกันในครั้งใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ